ครับสวัสดี FC นะครับผมเนาะที่ ยังตามสูตรนี้อยู่นะครับ สูตรนี้ ก็คือ วิ่งตัวเดียวเงินล้านนะครับผม วิ่งตัวเดียวเงินล้านหลังจากที่เดินดีมานะครับ ก็มาหลุดจนได้สำหรับงวดล่าสุดมันได้ไปที่ 5 นะครับ ข้างบนไม่มี 5 นะครับ เสียดายไม่ใช่ 5 นะครับ เป็น 6 6 9 6 นะครับ ล่างก็ไม่มี 5 แต่คือล่างผมก็ไม่ได้เน้น 5 อยู่แล้วล่างผมไปชอบที่ พวก 1 อะไร 17 18 มากกว่า เน้น 1 นะครับ คิดว่าบนรอบที่แล้วน่าจะ คิดว่าบนน่าจะมา 5 รอบที่แล้วนะ ไม่มาก็ เสียดาย แต่สถิติก็คือมาดีนะเพิ่งหลุดนะครับ ยังจำงวด 77 78 ได้เลยงวดนั้นได้ 7 ตัวเดียวก็ขึ้นบนทั้งบนทั้งล่างแล้วก็มาหลุดนะครับ หลังจากที่เข้าทำดีก็คือ 7 7 บน 7 ล่างล่าสุดหลุดนะครับ แต่งวดนี้มันมีความบังเอิญบังเอิญยังไงมาดูนะครับสำหรับวิ่งตัวเดียวเงินล้าน ผมพามาดูเลยรอบที่แล้วได้ 5 หลุดนะผมย้ำอีกทีหลุดว่าไม่ได้บอกว่าเข้านะ วิ่งตัวเดียวเงินล้านไม่ใช่วิ่งล่างนะ วิ่งล่างรอบที่แล้วผมให้ 1นะครับผมไม่ได้เน้นล่างที่ 5 นะ ไอ้สูตรนี้มันจะมาขึ้นบนล่างได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรตัวเดียวที่ผมใช้ทำเป็นบนล่างนะครับ ตอนแรกผมก็มองดูว่าจะขึ้นบนหรือลงล่าง ไปมามันก็สามารถขึ้นบนลงล่างได้งวด 77 78 นะครับ รอบนี้นะครับสถาปนาเขาเป็นเงินล้านหลุดเลยนะครับ ก็รอดูงวดที่ 2 คือมันมีความบังเอิญบังเอิญยังไงค่อยว่ากันอ่ะ ทีนี้มาดู EP นี้เป็น EP ที่ 5 นะครับ นะนี่ผมขอเขียน EP ก่อน เผื่อใครจะ ไม่ได้ตาม EP ที่ 3 4 นะก็ไปย้อนดูนะว่าผมทำเฮ้ย EP ที่ 5 ดิ นะครับ เลข 5 นะผมขอเปลี่ยนเป็นเลข 5 นะ5 จะเปลี่ยนเป็น 3 ได้ยังไงนะครับ ผิดอย่างนี้แสดงว่าจะมาใน 5 <laughs> วิ่งตัวเดียวเงินล้านนะครับ บนล่างรอบนี้ได้อะไร สูตรเหมือนเดิมครับ ใช้ตรงนี้ครับ รางวัลที่ 1 บวกกันทุกหลักเลยนะ แล้วก็จะได้เลขตัวเดียวนะ คือง่ายๆเลย0บวก5เนี่ย ผมบวกแบบนี้ง่ายกว่านะ0บวก5ได้ 5 แล้วก็9บวก6ก็ได้ 15 9บวก6เป็น 15 นะ ตัวเดียวกัน 5 3 15 นะ ทีนี้พอมันบวกกัน มันก็ได้ไปที่ เลข 5 ตัวเดิมนะ วิ่งตัวเดียวเงินล้านรอบนี้ได้เลข 5 นะครับ 1 พฤศจิกา เลข 5 ตัวเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นเลข 5 บนหรือ 5 ล่าง ก็ต้องว่ากัน ไปตามสูตรนะครับ 5x x5 นะ ถ้าใครคิดว่าจะไม่หลุด ต่อเนื่องเป็นงวดที่2นะครับ ชื่นชอบ 5 จัด 5 ได้เลยครับ สายเหนื่อยนะครับนี่5รอบนี้มันมีความบังเอิญที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรก บังเอิญยังไงมาดูกัน มาดูวิ่งล่างตัวเดียวผมก่อน มันมาชนวิ่งล่างตัวเดียว รอบที่แล้วอ่ะ วิ่งล่างตัวเดียวผมได้เลข1นะครับ ก็มาที่1เต็มๆ รอบนี้นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวผมได้ที่เลข5นะครับ เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่ามันบังเอิญชนที่5นะครับ ชนที่5นะ สังเกตดีๆนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวรอบนี้ผมได้5สถิติเข้ามายังไม่ยาวนะ คือกำลังเดินนี่กำลังดีนะไอสูตรวิ่งตัวเดียวเนี่ยมันเดินหลายงวดแล้วนะครับ นะมันเดินหลายงวดจนมันถึงเวลาหลุดนะ ทีเนี้ย รอบนี้มันมาชนมันบังเอิญไปไหม บังเอิญชนนะครับ วิ่ง มันชนกับวิ่งล่างตัวเดียวคือเลข5เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เป็นไปได้5เอามาดูอีกบังเอิญอีกบังเอิญ อีกบังเอิญหนึ่ง บังเอิญ ไหน บังเอิญของอัศนีวสันต์ไหมไม่ใช่แน่นอนครับ <laughs> บังเอิญ บังเอิญนะฮะไม่ใช่บังอ่อน มันบังเอิญที่มันมาชนกับ2ตัวบนตรงของผมนะครับสูตร2ตัวบนสูตรน้องใหม่ไฟแรงที่ผมเพิ่งบอกว่ามันเดินมา5งวดติด นะมันมาแบบตรงๆนี่เลยครับ อันนี้ผมย้อนหลังให้ดูหลังจากที่มันเข้า2 3งวดแล้วนะก็คืองวดแรกงวดที่2ผมไม่ได้ย้อนให้ดูมาดูงวดที่3เลยก็คือ เข้าตรงๆ46ครับผม46ตรงๆจับคู่78 78ตรงๆครับ เข้า96 96ตรงๆเสียดายสูตรนี้ที่ผมมัวไปอยู่ที่ไหนมานะครับคือถ้างั้นนะมันมี0616อยู่ถ้างั้นผมอาจจะมี96ให้แบบนี้นะครับ สูตรนี้มันบังเอิญเจอนะครับสูตร2ตัวบนตรงก็คือขอให้บังเอิญเข้านะครับรอบนี้ไม่ผิดนะครับตำแหน่งคงไม่ผิดจากนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า3ตัวบนครั้งที่1กับอันนี้3ตัวบนครั้งที่3 9 2 18 18บวก5เนี่ยมันง่ายๆเลยก็คือใช้ หลัก ร้อยกับหลักหน่วย3ตัวครั้งที่1อ่ะนะ หลักร้อยบวก2ครั้งเนาะ9 2 18 18บวก5เป็น23ได้3 4 5 6ก็คือหลัก10ที่จะมา3 4 5 6นะครับส่วนหลักหน่วยง่ายๆเนี่ยเพิ่งเจอเหมือนกันนะครับก็คือใช้13ตัวครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง8 2 16 16บวก9เป็น25ก็คือหลักหน่วย3ตัวบนครั้งที่3นะครับ ก็ได้5ตัวแรกแล้วก็บวก6 5บวก6เป็น11ก็ได้1นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะจับคู่3 5 3 1 4 5 4 1 5 5 5 1 6 5 6 1แล้วนี่มันบังเอิญที่มันไปชนกับ ตัวเนี้ย ดับ10หน่วยบนผมดับอะไรดับ7มันไม่ชนแล้วรอบนี้ บังเอิญไหมที่มันไปชนกับบนด้วยที่เลข5อันนี้คือความบังเอิญนะครับ บังเอิญที่2แล้วนะครับเลข5บังเอิญไปไหมมี35บังเอิญไปไหมมี45บังเอิญไปไหมมี55 51 65ไม่แน่นะ35 45 55 51 65ถ้าใครคิดว่า5ถ้าใครคิดว่า5จะมาบนนะครับ35 45 55 51 65นะครับ สายวิ่งสายเหนื่อย ชื่นชอบ5คิดว่ามาบนจัด5ถ้าเจาะคู่ก็35 45 55 51 65ตามนี้เลยครับนะอันนี้คือผมลงให้แบบนี้นะ โอเคนะอันนี้ถ้าชื่นชอบคิดว่าสูตรนี้จะมา คือมันบังเอิญที่มันชนที่บนด้วยชนที่สูตรหลักหน่วยหลักสิบนะหลักสิบผมก็มี5นะครับมี5แล้วก็หลักหน่วยผมมี5อยู่โอเคนะใครคิดว่า5มาบน เนาะก็โอเคนะครับ สวยหรูสวยหรู ส่วน ล่างมันก็ชนที่5เหมือนกัน5ทั้งบนทั้งล่างเรามีอาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ คู่ล่างอ่ะผม มีไอ้สูตรหนึ่งอ่ะมันได้อะไร0กับ1นะมัน สูตรนั้นผมจับคู่ให้50 51อ่ะอันนี้51ก็มาบนมีบนด้วยนะ ไม่แน่นะครับอาจจะมาบนก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่า5จะมาก็ลองดูนะครับวิ่งตัวเดียวเงินล้านรอบนี้ขอให้กลับมาเดินต่อนะครับสำหรับวิ่งตัวเดียว บนล่างรอบนี้จัดเลข5บังเอิญชน5ล่าง ชน กับสูตร10หน่วยบนด้วยรอบนี้มีสิทธิ์ครับผมคิดว่า ความเป็นไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเลข5ใครชื่นชอบ เมนคำว่า5 5รวย <laughs> 5มีโชค5รวยนะครับผมนะก็ สูตรลับช่องสูตรลับนำโชคโดยแอดรันก็ขอเป็น ส่วนหนึ่งของ นะการนำเสนอ ความโชคดีนะครับก็ ขอให้เป็นช่องที่นำเสนอแนวทางนะครับผมนะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมไม่การันตีว่าตัวเลขที่ผมได้มามันจะมาหรือไม่เพราะว่ามันเป็นการจากการสูตรคำนวณนะครับ เป็นสูตรคำนวณที่เราก็ทำ ย้อนหลังแต่เปอร์เซ็นต์มามีไหมมีครับคือ ถ้าไม่มาไม่ ตามที่ผมสังเกตนะครับสูตรคำนวณมีสิทธิ์มาครับ มีสิทธิ์มาแต่ว่าถ้าเลขเจอเลขดังบางครั้งเขาอาจจะหลีกเลี่ยงได้อย่างงวด27เข้าไปที่77นั้นก็ เหมือนกันนะครับรอบนี้ ชอบ5เมน5ครับผม โชคดีทุกคนครับ